ประธานเฉิงคุณช่วยอธิบายแทนฉันแล้วไม่ใช่เหรอคะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคุณดูสิฉันอุตส่าห์ยอมเจ็บมือเพื่อคุณน่ะ เธอดูเอง ฉันใส่ร้ายเธอหรือเปล่า นี่มัน กล้องวงจรปิดจับได้อย่างชัดเจนว่า จงซือฉิงเข้าห้องน้ำพร้อมครีมทามือหนึ่งขวดในตอนเช้า จากนั้นเธอก็ออกมาจากข้างใน ต่อมา ซือฉิงก็พบว่าครีมทามือของตัวเองหายไป นอกจากเธอสองคนก่อนหน้าหรือหลังจากนั้นไม่มีใครเข้าหรือออกจากห้องน้ำเลย เธอยังกล้าพูดว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเธออีกเลย รุ่นพี่ก็น่าจะเห็นว่าตอนออกมา ฉันก็ไม่ได้เอาอะไรติดมือไปด้วย อีกอย่าง ขวดครีมทามือก็ไม่ใช่เล็กๆนะ กระเป๋าผ้ากันเปื้อนของพนักงานทำความสะอาดใส่มันไม่จุหรอก ถ้ารุ่นพี่ไม่เชื่อจะค้นตัวฉันก็ได้นะ หยุดพูดเรื่องไร้สาระเหล่านี้ได้แล้ว เธอจงใจขโมยครีมทามือของ จงซือฉิงเพื่อทำให้หล่อนเข้าใจผิด จากนั้นก็ใช้ฉันและ เฉินหลินพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเธอ เธอต้องการยืมมือฉันกำจัดจงซือฉิงอุปสรรคของเธอ เฮ้อเพราะเธอรู้ว่าจงซือฉิงเป็นคนของเจินเฉียว เธอทุ่มเทสุดตัวแสดงละครใหญ่ เพียงเพื่อทำให้เจินเฉียวกับฉันโกรธและทะเลาะกันใช่ไหม ที่เธอวางแผนทำแบบนี้ มันเพราะอะไรกันแน่ ถ้ายังกล้าหลอกฉันอีกครั้ง ฉันจะเด็ดคางเธอทิ้งซะ หรือฉันต้องใช้วิธีพิเศษอะไรบางอย่าง เพื่อให้เธอพูดความจริง โอ้ยเจ็บรุ่นพี่ ฉันเปล่านะ เอ่อประธานเฉิงครับ มีเอกสารฉบับหนึ่งต้องการให้ท่านเออ รุ่นพี่เบาๆหน่อยสิคะหยิกฉันแบบนี้ฉันเจ็บนะ เอ่อลองดูสักหน่อยนะครับเอ่อขอโทษนะครับ ประธานเฉิงรบกวนแล้ว กลับมานี่ <coughs> วางเอกสารไว้อีกเดี๋ยว ฉันจะดูครับประธานเฉิง เรื่องของเจ้านายฉันเอ่ออย่าพูดมากดีกว่า จริงสิประธานเฉิงครับ เมื่อสักครู่นี้ผู้จัดการหลิวจากแผนกทำความสะอาดบอกว่าเขาพบครีมทามือในพื้นตรงบริเวณด้านล่างของอ่างล้างจานซึ่งน่าจะเป็นของ จงซือฉิงนะครับ ใต้อ่างล้างจาน เอ่อครับ นี่ก็แผนของเธอด้วย รู้แล้ว นายไปทำงานต่อเถอะครับ ผมออกไปแล้วนะครับ ตกลงแล้วเรื่องนี้ ฝีมือเธอ แหม หือทำไมคุณใส่ร้ายคนอื่นตามอำเภอใจแบบนี้นะ ฉันน่ะชอบคุณมากแต่คุณน่ะไม่แม้แต่จะถามฉันด้วยซ้ำว่าฉันน่ะทำหรือเปล่า เอาแต่ปักใจคิดว่าฉันทำเรื่องไม่ดีแบบนั้น แล้วก็บีบให้ฉันรับผิด